แต่งประโยคภาษาเกาหลีเก่งด้วย 5 วิธีนี้ค่ะ เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับเขมโคเรียนะคะ 여러분 안녕하세요 เขมโคเรีย입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ คลิปนี้มี 5 สูตรการสร้างประโยคภาษาเกาหลีที่มือใหม่ก็ใช้ได้มาฝากอีกแล้ว ไปเริ่มเลย พร้อมไหม พร้อม อันแรกนะคะ ประโยคแรกคือการที่เราจะสร้างประโยคว่าใครเป็นใคร ใครคืออะไร ที่นี่คืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอ่ะ อันที่เราต้องรู้คืออย่างแรกค่ะคำประธาน ประธานจะมีคำชี้2ตัวใช่ไหม แล้วก็ภาคแสดงก็จะมีคำชี้เหมือนกันค่ะ ประธานถ้ามีตัวสะกด เราจะใช้อึนในการชี้ ถ้าไม่มีตัวสะกดเราจะใช้นึนในการชี้ ทีนี้ภาคแสดง เช่น นักเรียน เราจะบอกว่าเป็นนักเรียน ที่นี่โรงเรียน เป็นโรงเรียนค่ะ แบบนี้เราจะใช้ด้วยคำนามตามด้วย el ในเคสที่คำนามมีตัวสะกด แล้วก็ถ้าคำนามคนนั้นไม่มีตัวสะกดตามด้วยเยโยนะคะ ถ้าใครยังอันเนี้ย ถ้ายังไม่ได้ฝึกนะ ไปดูในคลิปที่แล้วก็ได้ เพราะว่าเข็มทำไว้ให้แล้ว อันแรก ฉันเป็นนักเรียนเราสร้างประโยชน์ได้ไง ฉันคือชอใช่ไหม ชอค่ะ ชอ ชอ ไม่มีตัวสะกดก็เลยใช้ชอหนึ่ง นักเรียนคืออะไรคะ ฮักแซง ทำไมเธอมีเส้นใต้ล่ะจ๊ะ ฮักแซง ฮักแซงตามด้วยอะไร ฮักแซงมีตัวสะกดคำว่าแซงมีตัวสะกดใช่ไหมตรงนี้นะคะ มีตัวสะกดก็ต้องใช้ e a 요 저는 학생이에요. 저는 เข็มทำตัวแดงไว้ 학생이에요 เห็นไหม ตามด้วย e a จะให้ความหมายว่าฉันเป็นนักเรียน 이렇게요 여기까지 ถัดมานี่คือหนังสือ นี่คือคำว่า 이것 ค่ะ หนังสือคือแฉก ทีนี้ง่ายมาก 이것 ถ้าจะใช้คำชี้ประธาน 이것은 ใช่ไหม 이것은 이것은 책 책 ดูนะ ถ้าแฉกมีตัวสะกดแบบนี้ค่ะ เป็นคำที่มีตัวสะกดใช้อะไร e a 이것은 책이에요. 이것은 ใช้은ชี้ประธาน 책 이에요 ใช้ 이에요 บอกว่าเป็น คือ ก็คือสิ่งนี้นั้นคือหนังสือนั่นเองค่ะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ ถัดมาที่นี่คือโรงเรียน ที่นี่คือคำว่ายอกิ ยอกิเป็นประธานของประโยคค่ะ ใส่คำชี้อะไรดี อึนหรือนึน ถูกต้อง ต้องใช้นึน ยอกินึน ยอกินึน โรงเรียนคืออะไร ฮักโก ทีนี้ฮักโก คำว่าโกไม่มีตัวสะกด คำถามใช้คำชี้อะไร คำลงท้ายอะไรดีคะ ฮักโก เยโย ถ้าไม่มีตัวสะกดแบบนี้นะคะ ใช้เยโยไปเลย ดูแค่คำท้ายนะ คำข้างหน้าจะมีตัวสะกดช่างมันไม่ต้องสนใจ จะมีกี่พยางค์ไม่ต้องสนใจ ดูแค่ตัวสุดท้ายพอ ถ้าตัวสุดท้ายไม่มีตัวสะกดใช้เยโยค่ะ เพื่อบอกว่าที่นี่นั้นคือโรงเรียนแบบนี้จบเลย ไป เขาเป็นเพื่อนของฉัน เขาคือคำว่าอะไรดี คือ คือเขา คือหนึ่งใช่ไหม ของฉันคืออะไร เช เชมาจากคำว่าชอเอนะคะ ชอเอ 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 เช ดังนั้นใช้ได้ทั้งสองอัน จะใช้เช ที่แปลว่าของฉันก็ได้ ใช้ชอเอ ที่แปลว่าของฉันก็ได้ อ่ะ 친구 제 친구 เอาหมอ 제 친구 แปลว่าเพื่อนของฉัน ตามด้วยอะไรดี 예요 หรือ 이에요 ถูกต้อง 예요 เพราะทำไม 친구 ตัวสุดท้ายคำว่ากูเนี่ยไม่มีตัวสะกด ก็เลยใช้ 예요 ค่ะ ง่ายไหม จบปิ๊งนะ ถัดมา นั่นคือแอปเปิลมา นั่นคือ 그것 ใช่ไหม 그것 แปลว่าสิ่งนั้นค่ะ 그것 ใส่อะไรดี 은 ถูกต้อง 그것은 แอปเปิลคืออะไร 사과 사과 เติมอะไรดี 사과예요 그것은 사과예요 그것은 사과예요 그죠ผมเป็นคนเกาหลี ผมหรือฉัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ ถ้าจะบอกว่าผมหรือฉันแบบสุภาพเราใช้คำว่าชอได้เลย ชอ 는 ใช่ไหม คนเกาหลีคือ한국사람 เอา 사람 ไว้ข้างหลัง เพราะว่าคำหลักมันจะอยู่ข้างหลัง คำขยายอยู่ข้างหน้าค่ะ ฉันเป็นคน คนอะไรล่ะ คนเกาหลี ก็เลยเอาเกาหลีไปไว้ข้างหน้า 사람 นะคะ ทีนี้한국사람 ดูเฉพาะพยางค์สุดท้ายคำเดียว อ่ะ เติมอะไรระหว่าง 예요 หรือ 이에요 그렇죠? 한국 사람이에요. 저는 한국 사람이에요. 그렇죠? จบเลย เธอเป็นคุณครู เธอคือเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้กันแล้วอะถ้างั้นเข็มเปลี่ยนเป็นคนนั้นแล้วกันเนาะ คนนั้น 그 사람 ใส่อะไรดี 그 사람 แปลว่าคนคนนั้นค่ะ ตามด้วย 은 ใช่ไหม คุณครูคืออะไร 선생님 이제 선생님 ตามด้วยอะไรดี 예요 หรือ 이에요 그렇죠? 선생님이에요 ใช่ไหม เออ ทุกคนถ้าอยากจะลองแต่งประโยคก่อนนะ ลองแต่งประโยคได้เลยนะ 그 사람은 선생님이에요 เห็นไหม ลงท้ายพอดีเลย คนคนนั้นน่ะ คือคุณครูนั่นเองค่ะ อ่ะ นี่คือปากกา นี่หรือสิ่งนี้เราใช้คำว่าอะไรคะ 이것 ใช่ไหม 이것은 이것은 เพราะว่า 것 มีตัวสะกด ปากกาคืออะไร 볼펜 펜 เฉยๆก็ได้ 어떻게 쓰는데? 볼펜 펜 어디 있어? อ่า 볼펜 อย่างเงี้ย 볼펜이에요 เพราะว่า 볼펜 มีตัวสะกดก็ใช้ 이에요 แค่นี้เองค่ะ สูตรง่ายมาก แปะตรงนี้ แปะตรงนี้คือจบ เสร็จเลย ส่วนถัดมาใช้อีกาในการชี้ประธานในกรณีที่เราต้องการบอกคำบอกสภาพ เช่น มันเยอะ มันน้อย มันดี ไม่ดี มันอร่อย ไม่อร่อย ถ้าต้องการบอกสภาพ ใช้ประธานเนี่ยชี้ด้วยอีและกาค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันแบบนี้ เช่น มีน้ำเยอะมาก น้ำคืออะไร 물 물 ถ้ามีตัวสะกดใช้ เดี๋ยวเขียนเล่าให้ฟังก่อน ถ้ามีตัวสะกด ถ้ามีตัวสะกดใช้อะไร ถ้ามีตัวสะกดใช้ e ใช่ไหม ถ้าไม่มีตัวสะกดมีไหม คำว่าไม่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกดใช้ อะไร กา แค่นี้เลย มีตัวสะกดใช้ e ไม่มีตัวสะกดใช้กา 물 มีตัวสะกดไหม มี ใช้ e 물이 많다 ผันเป็น많아요 จบ 물이 많아요 เห็นไหม เราจะบอกว่าน้ำเนี่ยมีปริมาณเยอะ ใช้ 물이 많아요 จบเลยค่ะ เสร็จจึง ขยะนิดนึง ถัดมา เพื่อนมา เพื่อนมา ปรับดีกว่า เพื่อนมา มาเป็นคำกริยาเนาะ เพื่อนน่ารัก ถึงแม้เราจะขัดอกขัดใจว่าแบบน่าตรงไหนนะคะ <laughs> เพื่อนน่ารัก เพื่อนน่ารัก เพื่อนคือ 친구 친구 เติมอะไรดี อีหรือกา 친구กา ใช่ไหม น่ารักคืออะไร 귀여워요 친구가 귀여워요 귀여워요 เข็มผมเลือกรากศัพท์ให้นะ อันนี้คือมันทะ 귀엽다 มาจากคำว่า 귀엽다 ได้ไหม อันนี้คือน่ารัก ถัดมาอากาศดีค่ะ อากาศคือคำว่า 날씨 เติมอะไรดี อีหรือกา ถูกต้อง 날씨가ดีล่ะ 좋아요 날씨가 좋아요 แบบนี้ 좋아요 แปลว่าดี รากศัพท์คือ 좋다 좋다 날씨가 좋아요 이렇게 보세요. 날씨 อากาศ 좋아요 ดี บางครั้ง 좋아요 ถูกใช้ให้ความหมายว่าชอบก็ได้ใช่ไหม เวลาบอกว่า 이것이 좋아 ฉันชอบอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ให้ความหมายว่าชอบในบางบริบทได้เหมือนกันค่ะ ถัดมา อาหารอร่อย อาหารคืออะไร 음식 음식 เติมอะไร 음식 이 ใช่ไหม 음식이 ทีนี้อร่อยคืออะไรคะ 맛있어요 그죠? 맛있어요 รากศัพท์คือ 맛있다 끝 자 음식이 맛있어요 음식이 맛있어요 อาหารอร่อย เสร็จเลย ถัดมา ห้องมีขนาดใหญ่ ห้องคืออะไรคะ 방 방 เป็นประธานของประโยคเติมอะไร 방 이 ใหญ่ล่ะ 커요 방이 커요 방이 커요 รากศัพท์คือ 크다 ใช่ไหม มีขนาดใหญ่ 크다 ผันเป็น 커요 นะคะ 방이 커요 เห็นไหม ประธานประโยคค่ะ แล้วก็แสดงห้องใหญ่ จบเลย ถัดมาดอกไม้สวยมากเลย ดอกไม้คืออะไรคะ กด เติมอะไรดี คำชี้ 이 꽃이 꽃이 예뻐요 มาจากคำว่า 예쁘다 그죠? 이거 꽃이 예뻐요 꽃이 예뻐요 ดอกไม้สวย เขานอน นอนเป็นคำกริยาบอกการกระทำ เราต้องเปลี่ยนเป็นสภาพ เขาอะไรดี เขาเท่ ได้ไหม เขาตัวสูงดีกว่า เขาสูง อ่ะ เขาคือสรามก็ได้ คือหนึ่ง คือกา 죄송합니다 คือกา เป็นเขา คือสรามมีดีกว่า คนนั้น ดีไหม เป็นคนนั้น 그 사람이 สูง 키가 커요 그 사람이 키가 커요 เนี่ยคนนั้นสูงมาจากคำว่า크다เหมือนกันเห็นไหมแต่ถ้าสมมติคำว่า크다มาคู่กับคำว่า 키ที่แปลว่าความสูงนะคะจะให้ความหมายว่าตัวสูงทั้งคู่นี้ทั้งหมดแปลว่าตัวสูงค่ะ ถัดไปสิเด็กๆวิ่งวิ่งจะบอกว่าทำไมคะมันเป็นคำกริยาบอกสภาพไม่ใช่ใช่ไหมต้องเป็นเด็กๆสะอาดสะอ้านแล้วกัน เด็กๆตัวสะอาดแบบนี้ 아이들 แปลว่าเด็กๆใช่ไหมคะ 아이들이 깨끗해요 มันฟังดูแปลกๆอยู่นะ 깨끗해요 깨끗해요 มาจากคำว่าอะไร 깨끗하다ใช่ไหมโอ้กึโอเค 깨끗하다 아이들이 깨끗해요 เด็กๆเนี่ยเนื้อตัวสะอาดสะอ้านแบบนี้ดังนั้นประธานถ้าจะบอกว่า ถ้าเราจะใช้ประธานในการบอกว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรสิ่งนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรใช้ e หรือการในการชี้ประธานจากนั้นตามด้วยคำศัพท์คำนั้นจบ ถัดมาค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเราทำสิ่งไหนเห็นไหมคำนามถ้ามีตัวสะกดใช้เอ่ยถ้าไม่มีตัวสะกดใช้เลยดูนะแล้วเราก็ตามด้วยคำกริยาค่ะเช่นกินข้าวดูหนังเห็นไหมอันนี้เราจะละประธานเอาไว้ก่อนเพราะการชี้ประธานเราใช้เป็นแล้วใช่ไหมทีนี้เราลองมาใช้คำดูว่าเวลาเราแบบมีแค่กรรมกับคำกริยาในประโยคเราใช้ยังไงมากินข้าวเราบอกว่าไงคะเอาข้าวขึ้นมาก่อนมันจะเป็นกรรมและคำกริยาอยู่ท้ายสุดข้าวคือผับพาเบลเห็นไหมข้าวมีตัวสะกดใช้อึลในการชี้พาเบลมอกตาใช่ไหมผันมอกตาเป็นมอกโกโยมอกตาอ่ะพาเบลมอกโกโยพาเบลมอกโกโยก็คือกินข้าวค่ะจบเลยดูหนังหนังคืออะไร ยองฮวาใส่คำชี้ด้วยยองฮวา를 그쵸? 영화พยางค์สุดท้ายไม่มีตัวสะกดจึงใช้를ในการชี้ 영화를 봐요 영화를 봐요 รากศัพท์คือ보다 영화를 봐요 영화를 봐요 ง่ายไหมง่ายเนาะ สัดส่วนมานะเรียนภาษาเกาหลีเอาภาษาเกาหลีก่อนฮันกุกอฮันกุกอเติมอะไรดีคะฮันกุกอ를 한국어를 공부해요ใช่ไหมถ้าเราเรียนเองอ่านหนังสือเรียนเองที่บ้านนี้ หรือกลับมาทบทวนเอง한국어를 공부해요เรียนภาษาเกาหลีถัดมาอ่านหนังสือละคะหนังสือคืออะไร 책 책을 읽다ใช่ไหม읽어요 책을 읽어요อันนี้คือรากศัพท์นะก็คือถ้ามีตัวสะกดตรงนี้เห็นไหมข้างล่างใช้อึลในการชี้เพื่อบอกกรรมสักหน่อยถ้าประโยคสั้นๆแล้วทุกคนอยากจะพูดส่งข้อความหาเพื่อนแชทอะไรเงี้ยเขียนว่าไม่มีปัญหาหรอกถ้าประโยคมันสั้นนะเพราะเราก็จะรู้อยู่ดีว่าเราแบบทำอะไรแต่เมื่อไหร่ถ้าประโยคยาวนะคะมันจะมีการขยายด้วยมันจะมีนู่นนี่นั่นประโยคมันหลายอันต้องใส่คำชี้เพื่อความไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนของเนื้อหานะคะโอเคดื่มกาแฟกาแฟคือ 커피 커피 ใส่คำชี้อะไรดี 커피를 마 셔요. 커피를 마셔요. รากศัพท์คือ 마시다 ใช่ไหม 커피를 마셔요. 여기 커피를 마셔요. ดื่มแล้วก็กาแฟค่ะ จบ เสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้า เสื้อผ้าคืออะไรคะ 옷 옷을 ใช่ไหม ซื้อล่ะ 사요 그렇죠? 옷은 사요 มาจากคำว่า 사다 ที่แปลว่าซื้อ เฮ้ย รู้คำศัพท์เยอะ ฟังเพลงล่ะ เพลงคือคำว่าอะไร 음악 ได้ไหม ได้ 음악 เป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อ 노래 เป็นเพลงที่มีเนื้อเพลง เลือกได้อันหนึ่งอ่ะเก็บใช้ 음악 แล้วกัน 음악 เอ้ย ฟังล่ะ 들어요 그죠? มาจากคำว่า 듣다 ค่ะ 음악을 들어요 มาจากคำว่า 듣다 โอเคไหม เห็นไหมชี้กรรม จบเลย อันนี้สวยๆ เขียนจดหมาย จดหมายคือคำว่าอะไร 편지 편지 맞아요. 편지를 써요 ใช่ไหม 편지를 써요 มาจากคำว่า 쓰다 이렇게요. 편지를 써요 쓰다 เขียนจดหมายค่ะ จบปิ๊งดังนั้น ถ้าเธออยากจะสร้างประโยคหนึ่งประโยคที่มีคำกริยา อยากจะบอกว่าทำอะไร ฉันทำอะไรถ้ากินข้าวดูหนังฟังเพลง อาบน้ำเธอใช้คำอย่าลืมคำชี้กรรม แล้วตามด้วยคำกริยาจบโครงสร้างมีแค่นี้ค่ะ แบบถัดมามา อันนี้คำนามในวงเล็บคำนามคำนี้เราจะเลือกเป็นคำที่มันเป็นสถานที่นะคะคำนามที่เป็นสถานที่ เช่น ห้องน้ำ บ้าน โรงพยาบาล ร้านหนังสือ ห้องสมุด โรงเรียน มหาวิทยาลัย สถานีตำรวจ เป็นต้น แล้วใช้คำชี้ 에 เพื่อเป็นการบอกว่าเราจะไปที่ไหนอย่างเงี้ย 가요 หรือ 와요 เราใช้สองคำก่อนนะ 가요 คำนี้แปลว่าไปค่ะ 와요 คำนี้แปลว่ามา ดังนั้นลองเลยเพื่อความสวยๆอ่ะโรงเรียนคือคำว่า 학교 학교 คำชี้ตามด้วย 에 ใช่ไหม 학교에 ถ้าเราบอกว่าเราไปโรงเรียน 가요 ใช่ไหมไปโรงเรียนก็คือ 가요 학교에 가요 학교에 가요 학교에 가요 จบเพื่อเราบอกว่าเราไปสถานที่ไหน 학교에 가요 มาบ้านล่ะ บ้านคือ 집 집 ใส่คำชี้ 에 집에 와요 집에 와요 와요 คือ 와요 คำนี้นะ 집에 와요 ได้ไหมได้ ส่วนสาธารณะล่ะคะ 공원 에 ใช่ไหมไปคือ 가요 공원에 가요 공원에 가요 공원에 가요 ไปสวนสาธารณะ ไปบริษัทล่ะ บริษัทคืออะไร 회사에 가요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  ไปบริษัท มาที่ร้านอาหารล่ะคะ ร้านอาหารคือคำว่าอะไร 식당 คำนี้แปลว่าโรงอาหารก็ได้ 식당 ใส่คำชี้ 에 와요 เห็นปะ 와요 식당에 와요 식당에 와요 이거 너무 쉬워요. 식당에 와요. 자 ไปเกาหลีอะ 한국 ใช่ไหม 에 가요 한국에 가요 한국에 가요 เห็นไหมไปที่เกาหลีค่ะ มาที่นี่ที่นี่คือคำว่าอะไร 여기 여기 에 มาล่ะ 와요. 그렇죠? 이거 너무 쉬워요. 여기에 와요. 여기에 와. 여기에 와요. 자, 다음 ไปตลาดล่ะ ตลาดคือ 시장. 시장에 가요. 시장에 가요. 시장에 가요. เห็นไหม ดังนั้นนอกจากคำว่า 에 가요 에 와요 แล้วยังใช้คำอื่นได้อีกนะ อย่างเช่นเขียนยกตัวอย่างให้ 다녀요 แปลว่าเที่ยวไปเที่ยวมาใช้ได้เหมือนกัน 들어가요 แปลว่าเข้าไป 들어와요 แปลว่าเข้ามา 나가요 แปลว่าออกไป มีไหม 올라가요 แปลว่าขึ้นไป 올라와요 แปลว่าขึ้นมา อะไรพวกนี้ที่มันเป็นการเคลื่อนไหวอะค่ะ ใช้ 에 ได้หมดเลย 내려가요 ได้ ดังนั้นอันนี้คือวิธีการใช้คู่กับ 에 แล้วใช้คำบอกการเคลื่อนไหวพวกนี้ได้เลยค่ะ มาใช้คำว่าอยาก โดยการที่เราจะฝึกใช้ง่ายๆ โดยการเอาคำกริยามา เติมคำว่า go 싶어요 เข้าไป จบ ดูนะ อันนี้มันง่ายมาก เช่น อยากไปเรารู้รากศัพท์ใช่ไหมคะ คำว่า 가다 คาดาแปลว่าอยากไป วิธีใช้ตัดดาทิ้ง แล้วใส่ go 싶어요 가고 싶어요 가고 싶어요 คำนี้แปลว่าอยากไป เสร็จเลย 가고 싶어요 ถัดมาอยากกิน กินคืออะไรคะ 먹다 ทำไงต่อ ตัดดาทิ้ง เป็น 먹고 싶어요 먹고 싶어요 이거 너무 쉬워요 เห็นไหม ตัดดาทิ้งแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ง่ายมาก 먹고 싶어요 ถัดมาอยากเจอ คำว่าเจอคือ 만나다 แปลว่าอะไร เจอ ตัดดาทิ้งค่ะ เติม go 싶어요 만나고 싶어요 만나고 싶어요 เห็นไหม ถัดมาอยากนอน นอนคือ 자다 자다 เป็น 자고 싶어요 자고 싶어요 ไวยากรณ์แรกๆนะคะ มันจะแบบไม่ค่อยซับซ้อนมาก แล้วก็พวกไวยากรณ์พวกเนี้ยระดับกลางระดับสูงก็ยังมีอยู่ มีความง่ายเหมือนกันนะ มันง่าย มันก็มี อันที่วุ่นวายก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเก็บไป ดูหนังล่ะ อุ้ยมีคำว่าดู เห็นไหม มีคำว่าหนัง ถ้ามีแบบนี้นะคะ ให้เอากรรมขึ้นมาก่อน กรรมคือหนัง เพราะเราอยากดูหนังใช่ไหม หนังคืออะไร ยองฮวา ยองฮวา ใส่คำชี้กรรมหน่อย ยองฮวาเรใช่ไหม โพดะ อ่ะ ตัดดาทิ้งเติม โก 그렇죠? 영화를 보고 싶어요. 영화를 보고 싶어요. อยากเรียน อ่ะ 공부하다 ตัดดาทิ้งเติม 고 싶어요. 그렇죠? 공부하고 싶어요. 공부하고 싶어요. ง่ายไหมเฮ้ยง่ายนะ ทำไปทำมา อยากพักผ่อน คำว่าพักผ่อนคือคำว่า 쉬다 쉬다 ค่ะ วิธีทำทำไงนะ ตัดดาทิ้งเติม 고 싶어요. 쉬고 싶어요. 쉬고 싶어요. 여기까지. 이거 아니고 이거. 네. 쉬고 싶어요. 쉬고 싶어요. 그렇죠? อยากอ่านหนังสือ อุ๊ย มีกรรมขึ้นมาด้วย มีคำว่าอยากอ่าน ทีนี้มีคำว่าหนังสือติดมาค่ะ แสดงว่าถ้าเราอยากจะอ่านหนังสือ หนังสือเป็นกรรม เอากรรมขึ้นก่อน มา 책 เติมคำชี้กรรมคือ 책을 책을 읽고 싶어요. 책을 읽고 싶어요. 책을 읽고 싶어요. อยากอ่านหนังสือ และนี่นะคะคือสูตรการบอกว่าเราอยากทำอะไรเห็นไหม ง่ายมาก ถ้าอยากจะเอากรรมมาใส่ก็เอากรรมมาใส่ตรงนี้ กรรม แล้วก็บวกกับคำกริยาตามด้วย go 싶어요 ถือว่าสร้างประโยคได้เสร็จสิ้นเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนการสร้างประโยคภาษาเกาหลีแบบนี้ดูง่ายไหม ถ้าชอบแบบนี้นะคะคอมเมนต์บอกเข็มมานะว่าชอบเดี๋ยวเข็มจะเอาวิธีการสร้างประโยคสำหรับมือใหม่มาฝากอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เข็มแล้วก็น้องๆจัดทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ เรามุ่งหน้าสู่ 300,000 subscribe กันค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนเฮ้ย